ไปซื้อได้เลยจ้าสามหกศูนย์ สามห้าเก้าขอให้เป็นตำปากอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงอมเพียงอุ้งอิงอมเพียงอุ้งอิงอมเพียงอืมเดี๋ยวค่อยก็จะซื้ออืมสามห้าเก้า สามหกศูนย์ ทำไงยังสวยครับ พลังเงียบห้าห้าห้าเก้าทำไมยังสวยครับสวยด้วยมือเราสวยด้วยเพราะเราเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราติดตามอุ๋งอิงไง อืมเพราะเรามีแต่เรื่องดีๆเพราะเราคุยเรื่องลูกสาวเรานี่แหละเรามีแต่เรื่องดีๆเออมันก็เลยหน้าใสหน้าใสหน้าใสหน้าปิ๊งปิ๊งอ่านะคะคุยเรื่องลูกสาวเราทุกวันค่ะอืมขอบคุณมากค่ะน้องรัชดาคิดดีทำดีอืมคิดดีทำดีอะนะไม่ต้องไปอิจฉาริษยาใครค่ะขึ้นไลฟ์มานี่ก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายอืมคุยไปเรื่อยๆอืมพี่รัน น่ารักจังครับ อ่าขอบคุณมากค่ะพี่รันอ่ะอ่าน อ่านอ่านหน้าหน้ากังนำครับพี่รัน <laughs> อืมกำกังนังอืมกังนังคลินิกอืมพี่รันชอบติดคำว่ากำนังไงอืมเออเออยังไงก็จำได้อยู่แล้วล่ะถ้าพูดถึงกำนังกำนังนะอืมซุ้มหัวคอหวัดดีจ้ะ ไปฝนหวัดดีจ้ะน้องทัศน์หวัดดีจ้ะ ดันลูกสาวพ่อโจลูกสาวน่ารักมากพ่อโจหล่อมากอืมฮึถูกต้องพ่อโจน่ะหล่อมากอืมนะแต่ไม่ไหวนมใหญ่ <laughs> ไม่เอาค่ะบอสโจไม่มีกล้ามนมใหญ่ <laughs> ใส่เสื้อหัวนมโดเชียวอืม <laughs> พี่รันพี่รันชอบหน้าแต่ไม่ชอบหุ่น <laughs> ขอบคุณมากนะคะเอออันนี้แซะน้องโจค่ะไม่มีอะไรหรอกวันนี้ไม่มีอะไรคือประเด็นคือแซะน้องโจอืมขอบคุณนะคะน้องโจใส่เสื้อหัวนมโดเชียวเออไม่ชอบอืมชอบค่ะชอบหัวชอบหัวนมบอสโจ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ <laughs> อ่าชอบหน้าแต่ไม่ชอบหุ่นค่ะ ไม่ไหวน้องโจให้มีกล้ามหน่อยนะจ๊ะอู้หูถอดเสื้อมานะพี่รันว่าอู้หูไม่รู้เป็นอะไรตูดเออนะเออ เออท้องเออท้องก็ใหญ่อ่ะอืมแล้วก็ใส่เสื้อนมอ่ะนมออกมานมใหญ่กว่าพี่รันซะอีกแน่นมบอสโจอ่ะอืม <laughs> ขอบคุณนะนมน้องโจใหญ่กว่าพี่รันซะอีกอืมเดินทีละก้าวหวัดดีจ้ะ <laughs> พี่รันยังสวยได้อีกอยากสวยอยากใส่ต้องไปกำนังรออายุเจ็ดสิบ ก่อนนะคะจะไปกำนังอืมแต่ว่าจะไปทำคือจะไปอ่ะ จะไปอันนี้แหละจะไปปรึกษาจะไปฉีดโบท็อกซ์อะนะเนี่ยเวลายิ้มมันก็เห็นเห็นไหมเนี่ยมันก็เห็นตีนกา หืม อืมเนี่ยมันเห็นตีนกาเนี่ยเออนะอืมแล้วก็จะไปนี่แหละหวัดดีดีจ้ะน้องกระบี่หวัดดีจ้ะ <laughs> น้องรัชดาพิสุกัญญา <laughs> ใช่ไหมอ่าขอบคุณค่ะน้องเหมียวลี่หวัดดีจ้ะสิบเอ็ดมาแรงเลยจ้าขอบคุณค่ะแม่สีตะวันอ่าน้องเหมียวลี่เออเหมียวลี่สิบเอ็ดมาแรงแล้วใช่ไหมติดหนึ่งมาแรงเลยก้าอืมเอาให้ติดหนึ่งมาแรงเลยนะเจ้าเอาไปเลยเจ้าอ่าน้องลิธิราหวัดดีจ้ะเอาให้ติดหนึ่งมาแรงเลยนะเจ้าอืมบ่ได้เด้อน้องกรณิการหวัดดีจ้ะอืมนะปอนเอ้าขำขันแต่เช้าดันให้ติดหนึ่งมาแรงนะคะอืม แล้วรูปพ่อโจ อันนั้นหน้าพ่อโจใช่ไหมที่เขาใส่หุ่นอันนั้นหุ่นหุ่นน้องโจจริงหรือเปล่าวะงงอยู่เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ อืม อืม อืมเจ๊โจเจ๊โจแป๊บหนึ่งนะอ้าวใครลงความเห็นใครมีความเห็นอย่างไรกับเวลาน้องโจใส่เสื้อหัวนมโด <laughs> หัวนมโดเลยค่ะหัวนมโดเลยแล้วก็มาดูแล้วล่ะดูดูแล้วนะนมของน้องโจใหญ่กว่านมพี่รันซะอีกแน่ อืมขอบคุณนะน้องทัดเดชจับมาจากกลับจากญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ครับอุ้ยจริงเหรอจ๊ะทำไมไม่มาหาพี่รันจ๊ะน้องทัศน์ อืมกลับจากญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ครับมาเที่ยวใช่ไหมอืม เดินทีละก้าวขอบคุณหมดจุ๋มขอบคุณมากนะจ๊ะกระบี่ขอบคุณมากค่ะอืมขอบคุณมากนะคะเอาจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะคะใครลงความเห็นความเห็นมาเลยค่ะน้องโจเนาะเวลาใส่เสื้อหัวนมโดเลยเชียวหัวนมโดเลยนะคะอืมไม่ได้อะไรหรอกชอบหน้าแต่ไม่ชอบหุ่น <laughs> หน้าหล่อจ้ะ เออไม่ชอบนม <laughs> จริงหรือจ๊ะ <laughs> อืม นี่เดี๋ยว เดี๋ยว ไปก่อนแต่พี่รันชอบ <laughs> ชอบนะคะชอบนมน้องโจอืมซุ้มเขาก็ช่วงนี้ดูอีกหนัก หนักไม่รู้ข่าวบ้านเขาเมืองเลย <laughs> จริงๆเลยแหละ ไม่รู้ข่าวบ้านเขาเมืองเลยตอนนี้โหนกระแสกำลังออกอยู่นี่กำลังว่าเดี๋ยวกำลังจะดูสักหน่อยลงแล้วค่อยดู เดี๋ยวนะไปสาวน้อยก่อนไปดูอีโจก่อน <laughs> อีทะแบะทะแบนเลย <laughs> ไปดูอีโจก่อนแป๊บหนึ่งนะอ้าวอันนี้อันนี้เป็นภาษาของคนของของสาวประเภทสองนะเขาบอกว่าไปดูอีโจก่อนเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะไปดูอีโจก่อนอืมไปดูนมอีโจอืม <laughs> เดี๋ยวชุมชน <laughs> อุ้ยนี่เห็นไหมเอ้ย อันนี้อันนี้ยังไม่เอาเพลง เอ้า อุ๊ย เออเจ๊ง เจ๊งเจ๊งโอ้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจอแล้วนี่ เออกูได้ด่ามึงอีกแล้วล่ะจ้ะอืมกูได้ด่าแทนน้องโจแล้วนะจ๊ะอืมเจ๊งเจ๊งเข้าลงเข้าลงวันเดียวหลงตัวเองไม่ใช่ดูถูกนะพูดจากความจริงคือไม่รอดเจ๊งสนิทโดนใครเขาหลอกลงทุนหรือเปล่าเจ๊งแน่ๆมึงว่าใครวะ เออถามอุบพ่อขุนรามมาแล้วล่ะคะมึงว่าใคร กูถามหน่อยน้องโจโพสในไลฟ์สดเนี่ยมึงว่าใครอีตอแหล ค่ะหนังเขายังไม่ได้สร้างเลยมึงว่าจะเจ๊งได้อย่างไรกูถามหน่อย อือหือแล้ว เอฟ ซี ของสาวน้อย เอฟ ซี ลูกอุ๋งอิงไม่ทำไม่หนังบอสพอหนังพ่อโจหนังน้องโจไม่ทำให้เจ๊งแน่นอนยิ่งมึงมาพิมพ์แบบนี้ด้วยยิ่งพวกกูยิ่งไม่ทำให้เจ๊ง อืม มึงรู้ได้ยังไงว่าหนังเขาจะเจ๊ง กูขึ้นนั่งเชียร์ทุกวันเนี่ย วิจารณ์ได้ นะ วิจารณ์ได้ ขอบคุณค่ะน้องแขก วิจารณ์ได้ แต่มึงไม่ควรเอาหัวแม่ตีนคิด มึงเข้าใจไหม หัวแม่ตีนคิด มึงอย่าเอาหัวแม่ตีนคิดเด็ดขาดเลย อีตอแหล อีตอแหลได้โล อือหือ ขนาดบอสโจโพสต์เลยนะคะเนี่ย เจ๊งเจ๊งเข้าลงเดียวลง เจ๊งเจ๊งเจ๊งเข้าลงวันเดียวหลงตัวเอง ไม่ใช่ ไม่ใช่ดูถูกนะ พูดจากความจริงคือไม่รอด เจ๊งสนิท โดนใครเขาหลอกลงทุนหรือเปล่า ระดับน้องโจนี่นะ เขาจะโดนคนหลอก กูถามหน่อยเหอะ อืม สมองเพชร สายตาเหี่ยวหูทิพย์ สายยาเขา นะ ถึงจะเจ๊งก็ได้หน้า <laughs> นะ ถึงหนัง ถ้าเขาสร้างมาหนังเขาไม่ได้ หนังเขาไม่ขาด หนังเขาไม่ได้กำไร ถ้าขาดทุน เขาก็ได้หน้า มึงเข้าใจหรือเปล่า เขาไม่ได้สนใจมันจะเจ๊งหรือไม่เจ๊ง อืม มันเรื่องของกู <laughs> เออ อันนี้ตอบให้นะคะพี่สุริยศักดิ์ อันนี้คือตอบแทนบอส อืม หนังกูจะเจ๊ง หนังกูจะได้เงินมันเรื่องของกู อ่า กูเป็นผู้สร้าง กูเป็นผู้ลงทุน มึงเข้าใจไหม อืม อีตอแหลไดโล หนังเขาเนี่ย ขนาดเขาคิดจะสร้าง มึง มึงมาเริ่มสกัดกันแล้วนะเนี่ย มาเริ่มสกัดแล้วนะเนี่ย นี่ไปพิมพ์ในไลฟ์สดสาวน้อยนะเนี่ย สิบเอ็ดชั่วโมงที่ผ่านมาแก้ไขแล้วครับ <laughs> เออ ฮัดเจ๊งบ่เจ๊ง เอาไว้ทีหลังครับ อันดับแรกผมได้ทำในสิ่งที่ผมฝันแล้ว นี่ เจ๊งบ่เจ๊ง เอาไว้ทีหลังครับ อันดับแรกผมได้ทำในสิ่งที่ผมฝันแล้ว และบ่มีไผมาหลอกผมให้ลงทุนหรอกครับ ผมลงทุนทำสิ่งนี้จากหัวใจจริง และให้ผลงานออกมาดีที่สุด กับโปรเจกต์ใหญ่ กับการสร้างภาพยนตร์เรื่องแรกของชีวิต และเป็นหนังเรื่อง เรื่องของหมอ เรื่องของวงการหมอลำ ที่หมอลำเป็นผู้สร้าง เพื่อต้องการยกระดับวัฒนธรรมหมอลำอีสานสู่สายตาทั่วโลก ฮอตนี่ผมคิดว่าพี่น้องคงบ่ บ่ทิ้งบ่บ่ปานผมดอก เออ ไม่ทิ้งหรอกจ้ะ ไม่ทิ้งแน่นอน เออ โอ้โหนะ แล้วยิ่งยิ่งหนังเรื่องนี้ เอาชีวิตลูกสาวเราเข้าไปใส่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นไม่มีไม่ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ แล้วมึงหุบปากได้เลย ว่าหนังของน้องโจเขาจะเจ๊งไม่เจ๊งหรอกจ้ะอย่างน้อย ช่องค่อยเนี่ย ช่องพี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นก็สนับสนุนค่ะ เอฟ ซี กลุ่มพลังเงียบสายพลังบวกก็สนับสนุน และเป็นหนังที่ เออน่าจะเป็นเอ่อมุมกว้างก็คือ ยกระดับแล้วก็เสริมวัฒนธรรมคนอีสาน อืม เพราะฉะนั้นคนอีสานต้องไปดูกันเยอะๆเอ่อทางเหนือก็ไปดูเยอะๆ อืม ทุกภาคคนพี่รันนี่แหละ จะบินไปดู เออ จะบินไปดูหนัง เปิดโรงเออมาลบปฐมฤกษ์ อืมเข้าใจบอแอดเกียงสวัสดีจ้ะพี่คำพันธ์สวัสดีจ้ะ แล้วอย่างระดับบอสโจเขาผู้บริหารระดับนี้เขาไม่มีใครหลอกหรอกจ้ะมึงเข้าใจไว้ด้วยอือีตอแหลได้โล อืมจริงๆเลย อืมต้อง ไม่ได้ เสียหน้าไม่ได้ เอฟ ซี พวกเรากลุ่มพลังเงียบ อืมยิ่งต่อต้านยิ่งดังถูกต้องค่ะลูกติดต้องกับน้องน้องนิกกี้หลวงพ่อบอกพระพิฆเนศให้อวยพรได้พันแปดร้อยล้านลูกสาวเราดกบอสโจถึงขนาดยกมือไหว้ <laughs> ลูกสาวเราได้จ้า สาธุไหว้ออกกล้องเลยเพราะฉะนั้น เรามาดูกันนะอืมนะไม่มีทางเจ๊งไม่เจ๊งหรอก อืมพี่วรุษ ขอบคุณค่ะพี่วรุษวรุษนะคะเขาไม่ได้ เขาไม่ได้เอามรดกบิดามารดาของคนคอมเมนต์มาสร้างจะเดือดร้อนเพื่อ <laughs> ก็มันเสือกไง อันนี้ไงเขาเรียกคนสกัดกั้นอืมสสกัดกั้นสาวน้อย สกัดกั้นน้องบอสอืมสร้างเลยจ้าน้องบอสอืมสนับสนุนจ้าอืมป้าอู๊ดสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะคุชที่มาสวัสดีจ้า อืมเดี๋ยวด่าต่อแป๊บหนึ่ง อืมขอบคุณนะคะหวัดดีหวัดดีหวัดดีเพคะหวัดดีเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่พี่ๆสสวัสดีเพคะอืมเสด็จน้องขอสวัสดีนะคะขอบพระคุณมากค่ะอืมเมื่ออ้าวแอดต้นมาหรือยังอืมเสด็จน้องมาหรือยังเนี่ยเสด็จน้องแอดต้นมาหรือยังเนี่ยเมื่อคืนบอสไหว้น้องทำไมมีใครรู้ไหมก็ลูกสาวบอกว่าได้จ้ะพันแปดร้อยล้าน <laughs> บอสโจบอกว่า นะขอบคุณลูกอืมนะมีแต่แบ่งปัน มีแต่ปังไปข้างหน้าครับถูกต้องค่ะน้องชวี อืมย้อนวันวานขอบคุณมากค่ะสวัสดีครับพี่รันยืนหนึ่งตลอดตลอดการค่ะกระแสหนังมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะรอดูรอชมรอเชียร์สวัสดีมาเออ ฮักเมียเขาพี่อดุลสวัสดีจ้ะพี่เสกสรรสวัสดีจ้ะอืมน้องอ้อมสวัสดีจ้ะไลค์กดแล้วนะครับกดแล้วกดแชร์แล้วนะคะขอบคุณค่ะน้องอ้อม กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะพี่รันตอนนี้เพลงสิบสองมาแล้วแล้วครับสุดยอดครับดันดันแชร์กันต่อครับ ขอบคุณค่ะไม่ค่ะขอบคุณอืม ไอแอดเกียงเอาแอดเกียงเอาใส่ชื่อแอดเกียงดีแล้วโอ้โหไม่รู้เปลี่ยนทำไม น้องนิ่มสกุลขอบคุณนะคะคนมันอิจฉายังไม่ลงมือทำก็เห็นหัวแล้วถูกต้องนะปอนอืมซุ้มขอคอขอบคุณมากค่ะ อืมย้อนวันวานลูกสาวพูดแบบนี้นิ่มๆเลยค่ะได้ค่ะสุดยอดได้จ้ะพ่อ ได้จ้ะพ่ออวยพรให้พ่อได้ได้ค่ะได้ได้พี่รันว่าลูกสาวเราอยู่เพราะฉะนั้นลูกสาวเราอยู่พันล้านเนี่ยพี่รันได้แน่นอนอืมอันนี้พันแปดร้อยล้านใช่ไหมอืมพันแปดร้อยใช่ไหม อืม สามศูนย์สองสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเออหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองล่างสุดสิบเอ็ดมาแรงอยากสวยต้องกำนังคลินิกถูกต้องครับพี่สมจิต ขอบคุณค่ะน้องอ้อมมันพูดเหมือนมันลงทุนกับบอส <laughs> นี่ไม่ใช่ <laughs> ถ้ามันลงทุนกับบอสอะมันไม่ได้พูดแบบนี้ เออ อันนี้มันไม่ได้ลงทุนใครแม้แต่ความคิดมันก็ไม่ลงทุนกับใคร อืม นี่ แล้วบอสก็เอามาเป็นประเด็น <laughs> เออ เจ๊งเจ๊งมันก็จริงอะนะ เข้าไปพิมพ์ในช่องใหญ่ด้วย ไลฟ์สดตอนบอสไลฟ์สด เจ๊งเจ๊งเข้าโรงหนังวันเดียวหลงตัวเอง ไม่ใช่ดูถูกนะ พูดจากความจริงคือไม่รอด เจ๊งสนิท โดนใครหลอกลงทุนหรือเปล่า เจ๊งสนิท แล้วก็หัว